ถ้าคุณเป็นเก๊าต์ยูริกสูง หน้าแก่หน้าโทรมนี่เลยคืออะไรนะครับ มันมีงานวิจัยการกินวิตามินซี ห้าร้อย มิลลิกรัม สอง เวลา ช่วยลดยูริกได้ แต่ผมไม่ได้บอกให้ไปกินอาหารเสริมก่อนนะ กินเจ้านี่ก่อนมันคือกีวีหรือส้มฝรั่งก็ดี หรือถ้าคุณอยากจะไปให้สุดเติมวิตามินซี ห้าร้อย มิลลิกรัม สอง เวลา แต่ถ้าให้ดีกว่านั้นนะ เอา สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม สี่ เวลาดีกว่า วิตามินซีกินให้ถูกกินให้เป็นคือจากธรรมชาติก่อนหนึ่งสองโดสต่ำแต่กินถี่ หรือ สาม ถ้าจะกิน ห้าร้อย มิลลิกรัม เอาเป็น liposomal form เพราะไลโปโซมมันจะค่อยๆ ถูกปล่อยออกมาในร่างกาย เราไม่อยากกินวิตามินซีตูมเดียวพันมิลลิกรัมอันนี้ไม่ work มันอาจจะดูดซึมได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างมาก อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะฉี่ออกก็เสียดาย เลือกวิตามินซีที่สกัดจากแหล่งใกล้เคียงธรรมชาติ มีอะไรบ้าง Acerola Cherry Rosehip Bioflavonoid Camu Camu หรือขอดูวิตามินซีที่หมอกินจะมี สอง แบบ ทักใน inbox หมอพิมพ์ว่าวิตามินซี